สวัสดีครับ FC ช่องลุงช้างวันนี้ จะรีวิว ที่แปลงติดน้ำบริเวณคลองยางนะครับเขตอบต.โคกกรวด ปากพลีนครนายก นะครับ อันนี้ผมวัดจาก เทศบาลเกาะหวายมานะ ตอนนี้ประมาณ5กิโลนะครับ วิ่งมา5กิโลแล้วครับ สภาพทางลาดยางประมาณนี้นะ รถสวนนะครับรถสวนแล้วก็ไฟ3เฟส ไฟ3เฟสนะครับ แปลงนี้อยู่อบต.โคกกรวดนะครับ ไปดูด้วยกันไปดูด้วยกันนะครับ มา5กิโลเกือบถึงที่แล้วเกือบถึงที่แล้ว สภาพรถเส้นนี้ก็มุ่งหน้าไปทางเขาใหญ่ จากจุดตรงนี้ก็อีกประมาณ10กิโลก็จะถึง ชายเขาใหญ่ด้านปราจีนบุรีนะครับ เขาที่เห็นลิบๆก็คือเขาใหญ่ ที่เห็นวิวเขานะครับ ซ้ายขวาก็เป็นบ้านคนบ้านคนนะครับบ้านคนมีความเจริญพอสมควรนะพอสมควรนะครับ ผ่านวัดพรหมเพชร วัดพรหมเพชร ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆดูวิวไปด้วยกันดูวิวไปด้วยกันนะครับ ถ่ายให้เห็นถนนหนทางนะครับ ถนนหนทาง ก็โซนนี้ถ้าวิ่งสุวรรณศรนะครับ ของเกาะหวายก็อยู่ฝั่งซ้ายมือของท่านนะครับ ฝั่งซ้ายมือของท่าน จะชิด ชายขอบจะชิดเขาใหญ่ แนวเขาที่เห็นคือเขาใหญ่ทั้งนั้นเลยนะครับ ด้านขวาก็จะเป็นไฮไลท์ของแปลงนี้เหมือนกันนะครับ ไฮไลท์ของแปลงติดน้ำนะครับ เลี้ยวตรงนี้นะครับเลี้ยวตรงนี้ไปประมาณ กิโลหนึ่งฮะกิโลหนึ่งนะครับ ที่ท่านเห็นป้ายนะครับก็คือ เขาเรียกว่าโครงการคลองยาง 1,300 เมตร 1,300 เมตรนะฮะโครงการคลองยาง ก็เป็นที่เขื่อนกักน้ำ ที่ไหลจากเขาใหญ่ แปลงที่ผมจะรีวิวก็อยู่เหนือ ไม่ใช่เขื่อนก็เรียกคลองกั้นน้ำเป็นที่ระบบระบายน้ำควบคุมน้ำนะครับไม่ให้ไหลไปลงทะเลหมดนะควบคุมเอาไว้เปิดปิดเพื่อรักษาระดับ ความชุ่มชื้นเอาไว้นะครับ จากจุด ตัดคลองยางฮะโครงการคลองยางเราก็จะไปสัก ไม่ไกลแล้วไม่ไกลแล้ว เราก็จะเลี้ยวขวานะครับเลี้ยวขวา ข้างหน้าที่เห็นเนินเนินต้นไม้ใหญ่ๆก็คือ ตรงสำนักสงฆ์โคกกรวดนะโคกกรวดนะครับ เรามาถึงสำนักสงฆ์โคกกรวด ถ้าตรงไปก็เป็นอ่างซับอ่างเก็บน้ำวังบอนนะ มาถึงสำนักสงฆ์โคกกรวดเราก็เลี้ยวขวานะครับ มาถึงตรงนี้ระยะทางประมาณ7 กิโล7 กิโลนะครับ เนี่ย ระยะทาง 7.6 กิโลนะครับ แล้วก็เลี้ยวเข้าลูกรังก็ไฟ3เฟสเหมือนกันนะไม่ใช่ลูกรังเลี้ยวเข้าลาดยาง เลี้ยวเข้าลาดยางไปมาอีกมาอีก ตรงนี้ก็เป็นทางเข้าซอยรถสวนได้ ไม่ได้ไปทางแคบแบบรถสวนกันไม่ได้นะครับ มีไฟ3เฟสนะครับ ตะกี้จากถนนลาดยางตรงสำนักสงฆ์โคกกรวด 7.6 เดี๋ยวผมจะวิ่งไปถึงที่จะบวกไมล์ดูว่า จากถนนลาดยาง สำนักสงฆ์โคกกรวดมันจะอีกกี่เมตร ไฟ3เฟสตลอดนะ แปลงนี้ไฟถึง น้ำถึง นะครับ ซ้ายขวาก็เป็นที่ คนกรุงเทพก็มาซื้อแล้วก็ ลงทุเรียนมั่งลง ผลไม้เนี่ยสวนทุเรียนนะสวนทุเรียน ลงผลไม้ของนครนายกเหลืองๆก็เรียกมะยงชิดนะ ลงเอาไว้เสาร์อาทิตย์ก็มาพักผ่อนนะครับ ด้านเหนือแปลงนี้ไปก็คือ เขตชายเขาใหญ่ชายเขาใหญ่นะครับ จำได้ว่าเลี้ยวตรงเจริญฟาร์ม เลี้ยวตรงเจริญฟาร์มนะครับ จากลาดยาง ตรงโคกกรวดฮะ ลาดยางตรงโคกกรวดเดี๋ยวจะบวกกิโล ว่าถึงแปลงนี้มันวิ่งมาอีกเท่าไหร่ นี่ใกล้ใกล้แล้วนะครับใกล้ใกล้ถึงแปลงที่ ติดน้ำแล้วนะครับ ก็วิ่งมาก็ผ่านบ้านคนนะเป็นทางสาธารณะนะครับ ครึ้มด้วยต้นไผ่นะครับ ก็โซนตรงนี้ก็ ทำสวนนะทำสวนนะครับ นี่ก็สวนไผ่สวนไผ่ สวนไผ่ยังตัดขายอยู่นะครับ สวนไผ่ สุดป่าไผ่ สุดป่าไผ่ก็ถึงที่แล้วนะครับถึงที่แล้วนะครับ หลังป่าไผ่ก็คือ คลองฮะคลองที่ไหลมาจากเขาใหญ่นะครับ เดี๋ยวผมดับเครื่องรถก่อนนะครับ พามาดูของจริงเลย นั่นคือประปาหมู่บ้านนะถังเขียวๆนะประปาหมู่บ้าน ประปาหมู่บ้านก็ใช้ระบบไฟฟ้ามีเสาไฟลาก นะครับลากอยู่นะครับ จากตรงนู้นมาเนี่ยแปลงนี้นะครับแปลงนี้ นะครับที่เห็นนะฮะ เนี่ย ติดคลองเนี่ยฮะติดคลอง นี้พอ ฝนไม่ลงน้ำก็เริ่มใสแล้วนะเริ่มใสแล้วนะครับ เดินดูด้วยกันเดินดูด้วยกันนะครับ ก็เจ้าของจะ ลากจะติด จะปักเสาจนถึงแปลงฮะ เนี่ยติดด้านหลังติดคลองเลยฮะแปลงนี้ด้านหลังติดคลองอย่างนี้แหละ ติดคลองนี้ท่านว่าจะแรงไหม คลองน้ำนี่ไหลจากเขาใหญ่ ไหลจากเขาใหญ่นะแล้วก็มีเขื่อน โครงการคลองยางฮะ ประตูระบายน้ำคลองยาง ห่างจากตรงนี้ประมาณ1 กิโลห่างจากตรงนี้ประมาณ1 กิโลนะครับ แปลงแนวต้นตาลฮะแนวต้นตาลนะครับ แนวต้นตาล ด้านขวามือ ก็คือติดคลองตลอดฮะติดคลองตลอด นะครับ ที่ก็ประมาณสี่เหลี่ยมฮะ เหลือประมาณ10 ไร่นะเหลือประมาณ10 ไร่นะครับ บางส่วนก็มีคนเอาไปแล้วนะครับ ทางสาธารณะในโฉนดนะจะอยู่ด้านซ้ายมือ นะครับทางสาธารณะ นี่คือปักหมุดแนวทางสาธารณะ เจ้าของทำทางสาธารณะไว้ชัดเจนฮะชัดเจน ทางสาธารณะเดี๋ยวผมจะ ให้เห็นเอาให้เห็นภาพรวมเลย ประมาณ 7-8 เมตร1 2 3 4 5 6 7นะครับ จากเสานี้มาถึงเสานี้นะครับทางสาธารณะ ปักแนวไว้แล้วนะครับปักแนวไว้แล้วนะครับ ถ้าดูใกล้ดูไกลคือเสาด้านซ้าย กับเสาไม้ไผ่ด้านขวาที่มีพลาสติกติดอยู่ นี่คือช่องทางสาธารณะนะครับ ด้านหน้าติดทางสาธารณะด้านหลัง หลังต้นตาลขวามือ ก็คือติดคลองนี้นะครับ เพราะด้านหน้ามีของ โรงเรียนนานาชาติมาเอาไปแล้วนะครับ ก็แปลงนี้ นะครับ ถ้าท่านที่ต้องการนะครับ ทำเกี่ยวกับ เกษตรต้องการน้ำทั้งปีนะครับ สวยงามธรรมชาตินะสวยธรรมชาติสวยงาม นะครับก็ประสานงานติดต่อกันมานะครับ ครับ ฝากอีกคลิปหนึ่งจากช่องลุงช้างเฉยๆ ขอบคุณครับสวัสดีครับสนใจก็ทักทายมา